สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง Back on Track Planner นะครับ ก็ตามคำเรียกร้องจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราทำ Planner Super Productive นะครับ ก็มีข้อติชมเข้ามาหลายเรื่องนะครับ ปีนี้เราก็พยายามปรับปรุงเรื่องของตัว Planner เนี่ยให้มันใช้งานได้เหมาะสมกับ กิจกรรมของทุกท่านมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่ 1 ที่เราเปลี่ยนเยอะเลยเรื่องปีนี้ก็คือเรื่องของคุณภาพนะฮะตั้งแต่เรื่องของกระดาษที่เปลี่ยนมาใช้กระดาษ Ivory ถนอมสายตาขนาด100 กรัมนะครับเวลาเขียนจะได้ไม่ทะลุไปข้างหลังนะครับแล้วก็ขนาดของตัวเล่มด้วยนะฮะขนาดของตัวเล่มก็ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ในการจดมากขึ้นนะครับอันที่ 2 ก็เป็นเรื่องของสไตล์นะต้องบอกว่าคอนเซ็ปต์คือฟรีสไตล์มากขึ้นนะครับไม่ได้ fix หัวข้อมากนักนะฮะแต่ก็ยังมี part ต่างๆที่แบ่งแยกออกเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันใน Planner อีกอยู่ดีนะครับ เช่นมีตาราง yearly monthly ต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะ อันที่ 3 ก็คือ functional จริงๆ Planner เล่มนี้เนี่ยเป็น Planner ด้วยเป็นโน้ตบุ๊กด้วยนะครับคือพกเล่มเดียวทำได้ 2 อย่างเลยนะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยมีพื้นที่ในการจดโน้ตเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ part ที่เป็นกระดาษที่เอาไว้จดโน้ตว่างๆโน้ตโล่งๆเปล่าๆเนี่ยนะครับก็ทำให้เชื่อว่าการใช้งานเนี่ยน่าจะดีขึ้นสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็คุณภาพวัสดุต่างๆเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้เทียบวัสดุกันให้ดูเลยนะครับแล้วก็เทียบขนาดกันให้ดูด้วยระหว่าง Back on Track Planner กับ Super Productive ปีที่แล้วนะครับอันนี้คือ Super Productive นะครับอันนี้คือไซส์ของปีที่แล้ว ปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นไซส์จะเห็นว่าใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับตัวกระดาษก็ดีขึ้นด้วยนะครับเป็นกระดาษ100 กรัม คุณภาพความแข็งแรงเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยมี detail เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเช่นตัวปกเนี่ยเป็นวัสดุกันละอองน้ำเป็นต้นนะครับเพื่อให้ใช้งานได้อย่าง เรียกว่า หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆหลักๆก็คือเนื้อหาในนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะด้วยนะครับพยายามจะมีพื้นที่ให้เขียนมากขึ้นนะครับเหมาะกับสไตล์ของแต่ละคนมากขึ้นนะครับไม่ fix มากแล้วก็ไม่มีวันที่ด้วยฮะในนี้เราไม่ได้ใส่วันที่ไปเดี๋ยวทุกท่านเวลาไปใช้เนี่ยเขียนวันที่เองเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเริ่มใช้เดือน2ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มัน flexible หน่อยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองเขียนกันทีละหน้าเลยนะครับว่าแต่ละ section แต่ละหน้าของ BackOnTrackPlanner 2021 เนี่ย มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ อันนี้ให้ดูเทียบกัน 2 เล่มนะฮะขนาดที่ใหญ่ขึ้นของ Back on Track ปี 2021 นะครับสีจากเดิมปี 2020 เนี่ยเล่มเก่าเนี่ยเป็นสีดำนะครับปีนี้เราก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเข้มสีกรมท่านะครับเปิดเข้ามาใน Back on Track เนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือว่ามีปฏิทินอยู่นะครับซึ่งในนี้ว่าเราลงวันหยุดไว้ให้ด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อใครต้องการที่จะแพลนปีหน้านะครับวันหยุดไปเที่ยวอะไรต่างๆนานานะครับ ผมคิดว่าเรื่องสำคัญของ Back on Track ในปี 2021 เนี่ย Planner เนี่ยนะครับคือเรื่องนี้ฮะเรื่องของ Goal ที่มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ซึ่งเป็นธีมหลักของ Planner เล่มนี้เลยนะครับ Goal ที่เกี่ยวกับเรื่องงาน Goal ที่เกี่ยวกับชีวิตนะครับแล้วมี Goal อันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Goal ที่เกี่ยวข้องกับความสุขด้วยนะครับ การ Goal ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน about work เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคาดหวังในการทำงานนะครับปีนี้อยากให้เราประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้างนะฮะ หลายท่านอาจจะพลาดเป้า about work ในปี 2020 เพราะเจอโควิดนะฮะนี่ก็เป็นโอกาสที่จะกลับมาเนาะในการทำเรื่องเป้า about work นะครับ about life นะฮะคาดหวังชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างปีนี้จะเป็นยังไงนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงกันในชีวิตบ้างนะฮะ about happiness นะฮะ ตั้งเป้าหมายเรื่องความสุขผมคิดว่าการตั้งเป้าหมายเรื่องความสุขเนี่ยมีความ friendly นะในตัวมันเองนะครับว่า บางทีเราอาจจะเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปในหลายเรื่องเนี่ยปีนี้เราอยากจะให้เรามีความสุขมากขึ้นยังไงบ้างนะครับเชื่อว่าการตั้งเป้าหมายที่ friendly ขึ้นในปีนี้เนี่ย จะช่วยทำให้เรากลับมา back on track ได้อย่างมีความสุขนะฮะ มาดูรายละเอียดของเรื่อง goal นิดหนึ่งแล้วกันนะครับใน goal detail เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็น part สำคัญเหมือนกันเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ควรจะมีเป้าหมายจำนวนเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมีจำนวนให้พอสมควรนะฮะ โดยเริ่มต้นเนี่ยก็แน่นอนเขียนก่อนว่ามันคืออะไรนะฮะ goal คืออะไรนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย รายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับกลยุทธ์คุณเป็นยังไงนะฮะที่คิดว่าจะทำนะฮะ แล้วก็ action step เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือตารางเลยนะฮะว่าเดือนนี้นะครับวันที่เท่าไหร่นะฮะคุณทำไปแล้วกี่อัน goal อันนี้คือเป็นลักษณะ goal ที่เป็น habit goal เช่น สมมติคุณบอกว่าคุณอยากจะออกกำลังกายเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะที่คุณต้องใช้ตารางอันนี้แล้วจะดีมากคือ track กันดูแล้วก็จะเห็นว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำกี่วันไม่ได้ทำกี่วันนะครับแต่ว่า goal บางประเภทอาจจะไม่ได้ใช้ goal tracking แบบอันนี้นะครับเช่นgoal ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสมมติยอดขายบริษัทอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ track กันรายวันแบบนี้ แล้วก็ อันที่สำคัญมากเลยผมคิดว่า เป้าหมายชีวิตอันหนึ่งของปีหน้าสำหรับ Back on Track คนใช้ Back on Track Planner คือติ๊กคำว่า Mission Complete ให้ได้ อาจจะไม่ต้องรอสิ้นปีก็ได้นะบางที Mission ของเราจะสำเร็จตั้งแต่กลางปีเนี่ยได้ติ๊ก อันนี้แปลว่าเราโอ้เป็นปีที่ต้องดีมากแน่ๆเลยนะครับอันนี้เป็น part ของ goal ถัดมานะครับก็เป็นปฏิทินของแต่ละเดือนนะครับปกติเนี่ยหลายคนไม่ค่อยได้ใช้ part นี้นะเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะเรายังไงก็ต้องจดรายวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า part นี้เนี่ยจริงๆมีความสำคัญมากเลยนะฮะคือทุกเดือนเนี่ยเวลาเราเขียนปฏิทินลงไปเนี่ยเราจะเหมือนกับ ดูเรื่องของสัดส่วนความเหมาะสมได้ว่าคุณทำอะไรเยอะไปน้อยไปยังไงนะครับ อันที่ผมชอบใช้ในอันนี้เนี่ยก็คือบางทีมาจดว่าหนังสืออ่านกี่เล่มคือการ track หนังสือเนี่ยคือถ้าเราจำเอาเนี่ยบางทีมันนึกไม่ออกกันนะว่าเราอ่านหนังสือไปแล้วกี่เล่มแต่ถ้าเรามาเขียนในนี้ครับเราจะเห็นภาพชัดเจน อะไรก็ตามที่เป็นเชิงคอนเทนต์ที่มีรายละเอียดสักนิดหนึ่งในนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับ ตัว Monthly Calendar เนี่ยก็ฟรีสไตล์มากขึ้นนะฮะ ให้มีพื้นที่ในการ จดมากขึ้น อันนี้ใครครีเอทีฟหน่อยก็อาจจะใช้การวาดรูปก็ได้นะครับ ในช่องนั้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยแทนการเขียนเป็นตัวหนังสือ ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับ เข้ามาสู่ part สำคัญของ Back on Track Planner นะครับ ซึ่งแน่นอนก็คือ part ที่เป็นรายสัปดาห์และรายวันนั่นเอง เริ่มต้นด้วย weekly preview ก่อนเลย อันนี้อยากให้ใช้เวลาในการนั่งคิด เวลาเรื่องนี้นี่สำคัญนะฮะคือต้องนั่งคิดจริง ๆ ว่าแต่ละสัปดาห์ของคุณเนี่ย คุณอยากจะทำอะไรยังไงแค่ไหน นะครับ ต้องการอะไรให้มันสำเร็จบ้าง แล้ว reflect เมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นยังไงทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอีก part นึงที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือ self care plan ซึ่งเป็นอันที่เพิ่มขึ้นมานะฮะว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหนในสัปดาห์นี้นะครับ เรานอนดีไหมนะฮะเราทานอาหารที่มีสุขภาพไหมหรือว่าโอ้โหสัปดาห์นี้แบบกินของอ้วนๆนะฮะแล้วเราได้ออกกำลังกายเยอะแค่ไหน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีขีดให้ด้วย ตรงนี้เอาไว้ถมนะเวลาเขียนก็คือทำเป็นเหมือนเส้นพลังขึ้นมาเนี่ยนะ ว่าเรามีความสุขแค่ไหน เรามี performance ที่ดีแค่ไหนนะครับ ของพวกนี้เนี่ยมันทำอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แต่พอทำไปนานๆหลายอาทิตย์แล้วคุณเขียนอย่างมีวินัยเนี่ยนะครับ จะพบว่าเอ้ยเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นเยอะเลยนะฮะ ในแต่ละวันที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็ทำเป็นวันเป็นแนวนอนเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเขียนนะครับ มีเหมือนเดิมนะฮะ top 3 mission วันนี้ ต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าถ้า ต้องทำอะไรให้เสร็จ 3 อย่างที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับ มี reflection ด้วยนะฮะสะท้อนวันนิดนึงว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง เราควบคุมอารมณ์ดีไหมวันนี้ประชุมกับลูกน้องนะครับ เราได้ทำคุณประโยชน์ความงามอะไรในชีวิตบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นโน้ตต่างๆ ที่ค่อนข้างจะฟรีสไตล์นะครับ ก็จดกันตามสบายนะฮะจะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่วันที่ไว้ด้วยเหตุผลที่ว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้เริ่มใช้ planner ในวันที่ 1 มกรานะครับ อันนี้ก็ใส่ได้เองเลยนะครับ ว่าวันที่ที่จะเริ่มเป็นวันไหนนะครับ มันก็จะไล่วันของมันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ part นี้ก็แน่นอนนะครับ1ปีนะฮะก็จะไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆแบบนี้ ทีนี้อันที่เพิ่มขึ้นมา สำคัญเลยนะฮะก็คือ part ของโน้ต part โน้ตเนี่ยเรามีให้จุใจเลย 44 หน้านะครับ ซึ่งเป็นแบบมีเส้นนะฮะ 22 หน้า แล้วก็แบบไม่มีเส้น 22 หน้านะครับ เพราะว่าผมชอบจดโน้ตแบบไม่มีเส้นมากกว่านะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็เผื่อๆไว้ เพราะว่าการโน้ตแบบไม่มีเส้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถวาดที่ free form ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีอิสระมากขึ้นในการเขียนที่บางทีเราไม่ได้อยากจะจดเป็นตัวอักษรอย่างเดียวอะอยากจะวาดรูปเขียนชาร์ตใส่อะไรเข้าไปเนี่ยนะครับ จดเข้าไปในนี้ แถมไปนิดนึงว่าเราลองทำข้อตกลงกับตัวเองนะปีนี้ว่าจะตั้งใจจดโน้ตให้สวยถึงขนาดว่าไปลง Pinterest ได้ แล้วคุณจะ จดโน้ตสวยขึ้นเยอะนะครับลายมือจะตั้งใจวาดรูปจะตั้งใจวาดนะฮะใครจะใช้แบบปากกาสี ใครจะใช้แบบปากกา สีเดียวขาวดำก็แล้วแต่ถนัดนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมเขียนปากกาสีแบบน้อยลงแล้วนะเพราะว่า บางทีพกปากกาแท่งเดียวนะครับข้างหลังสุดเนี่ยจะเป็นซองนะครับซึ่งในซองนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บเอกสารต่างๆแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับหลายคนใช้สติกเกอร์ในการเอาไปแปะที่ตัวปฏิทินนะฮะว่าวันนี้ทำอะไรวันนี้ไม่ทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็น อีกมุมหนึ่งนะฮะหน้าปกสวยงามนะครับจับแล้วแบบให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณภาพดีนะฮะแล้วก็สามารถป้องกันละอองน้ำได้ด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ากระดาษเนี่ยเป็นกระดาษถนอมสายตา100กรัมนะฮะเพื่อป้องกันหมึกไม่ให้ซึมไปอีกหน้าหนึ่ง ส่วนตัวคิดว่า Back on Track Planner ปีนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถกลับมาโฟกัสกับเป้าหมายชีวิตได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบการจดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็พยายามทำอะไรที่ผมอยากเขียนนะคือผมพยายามทำ Planner ที่ผมอยากใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า น่าจะถูกใจหลายท่านนะครับปีนี้เนี่ยนะครับเราพยายามทำวัสดุให้แข็งแรงขึ้นนะครับเพื่อให้ไม่มีปัญหาเรื่องของว่า มันกระดาษจะหลุดออกมาต่างๆนานาเหล่านี้นะครับแล้วดูนะครับว่าเวลาเปิดมาเนี่ยมันสามารถที่จะกางออกมาได้เต็มที่แบบนี้เลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นฟีเจอร์สำคัญมากเพราะว่า เราไม่อยากจะ ต้องมีอะไรมารองเพื่อเขียนนะอันนี้สามารถใช้สมุดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันเลยนะครับกางได้สุดแบบนี้เลยนะฮะวัสดุแข็งแรงนะครับแล้วก็ เนี่ยกระดาษมันจะนวลตามากนะฮะซึ่งเป็นการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ปีนี้เนี่ยทีม Mission to the Moon นะครับเราตั้งใจทำ Back on Track Planner มากๆเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบสำหรับผมเนี่ยการจดถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆของชีวิตเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้เป้าหมายหลายอย่างของผมเนี่ยทำแล้วมันสำเร็จนะฮะแล้วจดเนี่ยไม่ใช่แค่ก้าวไปข้างหน้านะครับบางทีเราจดเพื่อย้อนกลับมาดูเบื้องหลังด้วยหรือว่าเวลาด้วยว่า ในอดีตเนี่ยเราทำอะไรไปเพราะอะไรแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับของพวกนี้เนี่ยผ่านไป1ปีเนี่ยสมุดเล่มนี้จะมีค่ามากๆเลยสำหรับคนที่ใช้มันอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ามันจะเก็บชีวิตคุณไว้ในนี้ทั้งหมดเลยแล้วคุณจะกลับมาย้อนดูตัวเองได้ว่าปีหนึ่งคุณเก่งขึ้นแค่ไหนคุณโตขึ้นแค่ไหนคุณเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดของตัวเองบ้างคุณรู้สึกยังไงกับการพัฒนาเรื่องต่างๆของตัวเองบ้างนะครับก็ขอให้ทุกท่าน enjoy นะครับ Back on Track Planner นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับสามารถเข้าไปในเพจของ Mission to the Moon ได้นะครับเข้าไปในเพจแล้วก็ไป /shop นะครับหรือดูในลิงก์ของ description ในนี้ก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเราอย่างดีเสมอมานะครับสวัสดีครับ